ครับต่อมามาดูครับตัวอย่างที่สองนะครับในการประกอบอาหารนะครับ ก็คือ การทำผัดไทยกุ้งสดนะครับ ส่วนผสมนะครับมีอะไรบ้างก็ส่วนผสมน้ำผัดไทยกุ้งสดครับ ต้องมีน้ำมะขามเปียกครับหนึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวงครับหรือหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงนะครับ น้ำมันถั่วเหลืองหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพริกขี้หนูป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลปี๊บห้าร้อยกรัมนะครับ ต่อมาครับหอมแดงสับละเอียดห้าหัว ซีอิ๊วขาวหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง น้ำตาลทรายหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะครับ มาดูครับขั้นตอนการทำน้ำผัดไทยกุ้งสดนะครับ ตั้งหม้อครับ ใส่น้ำมันถั่วเหลืองนะครับแล้วก็หอมแดงสับละเอียดผัดพอสุกนะครับ ต่อมาครับขั้นตอนที่สองครับใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายครับคนจนน้ำตาลละลายนะครับ ขั้นตอนที่สามครับ ใส่น้ำเปล่าที่เหลือครับน้ำมะขามเปียกนะครับเกลือป่นซีอิ๊วพริกขี้หนู คนให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนที่สี่ครับเมื่อเสร็จเทน้ำผัดไทยครับใส่ถ้วยนะครับเพื่อนำไปเป็นส่วนผสมผัดไทยต่อไปนะครับ อ่าทีนี้มาดูครับส่วนผสมผัดไทยกุ้งสดแล้วนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างครับมีก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นเล็กหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ต้นกุ้ยช่ายครับห้าต้น กุ้งสดห้าตัว นะ หัวผักกาดหวานนะครับหัวผักกาดหวานสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ไข่ไก่สองฟองนะครับ รวมทั้งน้ำมันถั่วเหลืองสองช้อนโต๊ะ นะเต้าหู้เหลือง เศษหนึ่งส่วนสองก้อนนะครับหรือครึ่งก้อนนะครับหั่นเป็นแท่งเล็กๆนะครับ ต่อมาครับถั่วลิสงคั่วครับสองช้อนโต๊ะนะครับ มาดูส่วนผสมผัดไทยกุ้งสดนะครับ นะฮะ มีส่วนผสมอะไรอีกนะครับก็มีถั่วงอกนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับกุ้งแห้งสับนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับต่อมาครับหอมแดงสับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ต่อมามีน้ำผัดไทยครับหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะครับ น้ำเปล่าหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะครับ เครื่องเคียงครับเช่น มะนาวผ่าซีกนะครับหัวปีเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นส่วนผสมนะครับผัดไทยกุ้งสดนะครับต่อมาครับมาถึงขั้นตอนการทำผัดไทยกุ้งสดแล้วนะครับมาดูกันครับขั้นตอนที่หนึ่งครับตั้งกระทะครับใส่น้ำมันถั่วเหลืองกุ้งสดครับผัดพอสุกนะตักใส่จานพักไว้นะครับ ขั้นตอนที่สองครับ ใส่หอมแดงนะครับสับใส่หอมแดงสับนะครับผัดพอเหลืองๆนะครับ ใส่เต้าหู้เหลืองนะครับแล้วก็หัวผักกาดหวานนะครับกุ้งแห้งสับนะครับใส่ลงไปนะครับขั้นตอนที่สามครับใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวครับเส้นเล็กนะครับนะน้ำผัดไทยนะครับน้ำผัดไทยที่เราปรุงเมื่อกี้นะครับผัดจนเส้นนุ่มนะครับแล้วก็ทำไมครับตอกใส่ตอกใส่ โทษทีครับตอกไข่ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนที่สี่ครับ ใส่ถั่วงอกครับใบกุ้ยช่ายครับผัดให้เข้ากันครับ เอาละขั้นตอนสุดท้ายครับก็ตักใส่จานนะครับตกแต่งด้วยอะไรครับกุ้งเสิร์ฟพร้อมด้วยเครื่องเคียงครับผักต่างๆครับเช่นถั่วงอกครับต้นกุ้ยช่ายนะครับถั่วลิสงคั่วนะครับแล้วก็มะนาวซีกนะครับมะนาวผ่าซีกนะแล้วก็หัวปีครับอันนี้ก็น่ารับประทานเลยใช่ไหมครับผัดไทยกุ้งสดนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากครับนักเรียนสามารถนำไป ลองทำแล้วก็แล้วก็รับประทานที่บ้านได้นะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับตัวอย่างการทำ ต้มยำกุ้งนะครับ ต้มยำกุ้งสามารถใส่นมข้นหวานก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งตัวอย่างอีกอันที่สองก็คือการทำผัดไทยกุ้งสดนะครับที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะครับก็จะมีขั้นตอนในการทำรวมทั้งบอกวัตถุดิบนะครับ อุปกรณ์ต่างๆในการจัดทำนะครับทีนี้มาถึงกิจกรรมของนักเรียนบ้างครับที่ต้องทำกิจกรรมส่งครูคนละหนึ่งชนิดครับ นะครับตามนี้เลยนะครับลองดูไปพร้อมกันนะครับ ให้นักเรียนครับประกอบอาหารนะครับที่ตนเองสามารถทำได้ครับมาหนึ่งชนิดนะครับ โดยบอกขั้นตอนการทำต่างๆมาอย่างละเอียดนะครับเช่น ไข่ทอดครับยากไหมครับ ต้มยำกุ้งนะครับหรือผัดกะเพราหมูสับต่างๆนะครับหรือใครจะทำขนมก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของตนเองครับขอหนึ่งชนิดครับเพียงแต่บอกว่ามีอุปกรณ์มีวัตถุดิบนะครับรวมทั้งขั้นตอนอะไรบ้างครับ นะฮะ นะครับโดยนะครับ การบันทึกนะครับโดยให้นักเรียนครับบันทึกวิดีโอครับจากมือถือนี่แหละครับนะครับความยาวไม่เกินสิบนาทีนะครับความยาวไม่เกินสิบนาทีครับส่งครูทางไหนครับทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ส่วนตัวครูนะครับหรือทาง Facebook ครูครับนะฮะ Facebook ส่วนตัวครูครับเดี๋ยวครูจะดูก่อนนะครับว่า นักเรียนทำดีหรือเปล่านะครับทำดีไหมมีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้างนะครับโดยเฉพาะคำพูดต่างๆนะครับนะฮะถือเป็นการฝึกนะครับได้รับความรู้มาแล้วครับฝึกปฏิบัติครับในการ ใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนครับ เพื่อไปทำอาหารให้กับครอบครัว นะครับทานนะครับนะฮะถ้าไม่เข้าใจอย่างไรก็มาดูคลิปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ใบงานต่างๆ ครูได้รวบรวมไว้ในแอปพลิเคชันมือถือในรายวิชาการงานอาชีพเรื่องการประกอบอาหารนะครับ ในหน่วยที่สองนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนครับ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ และอย่าลืมนะครับ ทำกิจกรรมนะครับ ประกอบอาหารครับหนึ่งชิ้นครับส่งครูครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน ไลน์ นะครับ หรือใน Facebook นะครับ สวัสดีครับ